สวัสดีค่ะ ลัทรภัสสรจิระจุรีชัย ค่ะ
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together,
เสน่ห์ของขนมมัน คือความสนุกค่ะได้
feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars.
เอาวัตถุดิบหลาย ๆ อย่างมาจับมารวมกัน แล้วก็เกิดเป็นรสชาติ ใหม่ๆ
I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish.
ความชอบของการทำขนมมัน เริ่มมาจากลัทชอบกิน
No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real.
ขนมค่ะ พอกินขนมแล้วมันรู้สึกมีความสุข
My heart is on the table 'cause you're my everything.
มันก็เลยทำให้เรามีความ สุขที่จะได้ทำขนม
I do, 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 do. I wanna marry you.
ส่วน เสน่ห์ของลัทน่าจะเป็น ความสดใส
'Cause when you're around,
มั้งคะและ อยากให้ทุกคนที่เจอลัทแล้วมีความสุขค่ะ
you make me feel it's so good, baby.
ถ้าเปรียบ Strawberry Shortcake เป็นเสื้อผ้าเนี่ย ลัทคิดว่าชุดนี้มันจะมีความนุ่มลื่นเบาสบาย แล้วก็มีความสดชื่นสดใสค่ะ
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good.
ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันจะเป็นขนมที่มีความเข้ม แล้วก็
I'm becoming blind by your dazzling grace.
มีความ strong อยู่ในตัว ค่ะ ถ้าให้พูดถึงเสื้อผ้าเนี่ยเราจะนึกถึงเสื้อผ้าที่มีความเท่เก๋ๆแล้วก็ smart ค่ะ
And from the fields of flowers you chose to pick me.
สตรอเบอรี่ชีสเค้กเป็นขนมที่มีรสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วเขาก็มีความหลากหลายของ texture ด้วย ข้างล่างเนี่ยจะมีบิสกิต แล้วก็มีตัวชีสที่เข้มข้น ข้างบนเนี่ยจะมีสตรอเบอรี่ที่มีความอมเปรี้ยวหน่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเสื้อผ้าเนี่ยรัฐจะนึกถึงเสื้อผ้าที่มีความโดดเด่น เช่นสีของกางเกงค่ะ ก็จะทำให้เราใส่แล้วดูมีความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้นด้วย ทีรามิสุเป็นขนมที่ให้ texture ที่นุ่มเบาค่ะ พอเราได้ทานเนี่ยเราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ถ้าให้นึกถึงเสื้อผ้ารัฐก็จะนึกถึงเสื้อผ้าที่มีความหลวมๆใส่สบาย แล้วก็มีสีที่เป็นธรรมชาติดูแล้วสบายตาค่ะ Blueberry Crumble เนี่ยจะมีความหลากหลายในเรื่องของรสชาติแล้วก็ texture ค่ะ เขาจะมีความกรอบของตัวทาร์ตแล้วก็มีความเปรี้ยวเบาๆของบลูเบอรี่ ถ้าให้นึกถึงเสื้อผ้าแล้วก็จะนึกถึงเสื้อผ้าที่มีลูกเล่นมี detail มีลวดลายที่ทำให้เราดูมีเสน่ห์ค่ะ
Make me feel so good, baby. So good, so good. Every single day was spent apart. I wanna be with you.
การทำขนมกับการแต่งตัวสำหรับลัทแล้วมันคือความสุขค่ะ เพียงแค่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกค่ะ เราแค่ทำในสิ่งที่เรามีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ